รายการช.ช้างลุยโลก เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจาก
สวัสดีค่ะมิวค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่มีอิทธิพลสุขสนุกมัน
และที่สำคัญสาระเพียบ
ไปกับพวกเราในรายการ
ชอช้าง
ลุยโลกแล้ววันนี้นะคะมิวกับนุ่นก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาไหว้พระทำบุญกันกับนี่เลย
วัดบูรพาราม
ค่ะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันข้างในเลยค่ะ
เนื่องจากเมื่อวานนะคะ เป็นวันมาฆบูชาค่ะ เราก็เลยเห็นดอกไม้ธูปเทียนวางอยู่รอบอุโบสถนะคะ
ค่ะวัดบูรพารามนะคะ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในสุรินทร์เลยนุ่นรู้เปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยธนบุรี มีอายุประมาณกว่า 200 ปีเท่าๆกับอายุของเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ก็สร้างโดยพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ
เฮ้ยเจ้าเมืองคนแรกของเรา
ค่ะ ก็สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2300 นะคะ ถึงปีพุทธศักราช 2330 ค่ะ
ว้าวตั้ง30 ปีแน่
ค่ะ โดยประชาชนนะคะจะร่วมกันที่ร่วมกันสร้างนะคะ ส่วนมากก็จะเรียกวัดนี้ว่าวัดบูรค่ะ
และแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรัก
ค่ะ เดิมนะคะวัดบูรพารามเป็นวัดมหานิกายค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีการพัฒนาที่ยาวนานตามยุคตามสมัยนะคะ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 2446 ค่ะ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะมณฑลได้อนุมัติให้วัดบูรเป็นวัดในสังกัดคณะธรรมยุตค่ะ
ค่ะ และได้นิมนต์พระราชวุฒาจารย์นะคะ นั่นก็คือหลวงปู่ดุลอัตุโล ซึ่งปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานอยู่ ให้มาประจำอยู่ที่วัดบูรพารามดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและร่วมเป็นคณะสังฆาธิการนะคะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดบูรพาราม ครั้นปีพุทธศักราช 2479 หลังจากที่หลวงปู่ดุลย์พำนักอยู่วัดบูรพารามได้ระยะหนึ่ง ท่านก็เริ่มการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบูรพารามทันที โดยเริ่มจากการสร้างโบสถ์แบบคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นเป็นครั้งแรก และเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ โดยมุ่งที่จะใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด แต่ใช้งบประมาณให้น้อยที่สุด แรงงานส่วนใหญ่ได้จากชาวบ้านและพระภิกษุสามเณรในวัด โดยมีท่านเป็นผู้เขียนแบบขึ้นเอง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2493 ใช้เวลาก่อสร้าง 14 ปี
ค่ะ แล้วด้านหลังนี้นะคะ ก็คือวิหารหลวงพ่อพระชีค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อพระชีนะคะ นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเมืองสุรินทร์
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
เหตุที่ต้องใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 14 ปีนั้น มีลูกศิษย์ใกล้ชิดของท่านเล่าว่า สมัยก่อนการบอกบุญเรี่ยไรเป็นการยากลำบาก บางทีพระเดินบอกบุญเรี่ยไรเงินสองหมู่บ้าน แล้วยังได้เพียง2 สตางค์เท่านั้น ทำให้ต้องเดินบอกบุญหลายวันจึงจะได้เป็นปัจจัย1 บาท จึงขอให้ชาวบ้านบริจาคเป็นข้าวเปลือกแทน เพราะแต่ละบ้านจะมีข้าวเปลือกด้วยกันทั้งนั้น จากนั้นนำข้าวเปลือกที่ได้รับมาขาย สมัยนั้นข้าวเปลือกราคากระเชอละ 13-14 สตางค์ แล้วนำเงินที่ได้ไปซื้อปูนซีเมนต์ก่อสร้าง ในราคาถุงละ 80 สตางค์ถึง 1 บาทกว่า เป็นปูนซีเมนต์ซึ่งไม่มีคุณภาพเท่าไหร่นัก สำหรับอิฐนั้นไม่ต้องซื้อ พระภิกษุสามเณรและชาวบ้านเสียสละแรงกายแรงใจช่วยกันทำขึ้นเอง วิหารหลวงพ่อพระชี เป็นศาลาทรงจัตุรมุข ยกฐานสูง มีลานประทักษิณที่พื้นล่าง มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ลานประทักษิณมีซุ้มประตูเข้าออกได้สองซุ้ม อยู่ด้านหน้าวิหารทั้งซ้ายและขวา ใกล้กับบันไดนาคขึ้นวิหาร ด้านหน้าตรงกลางวิหารสร้างเป็นห้องเล็กๆ ประดิษฐานหลวงพ่อองค์จำลอง สำหรับจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรข้างล่าง เพราะบนวิหารไม่ให้จุดธูปเทียน
ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์กรรมฐานอัฐิธาตุค่ะ
ค่ะ หรือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูลย์อตุโลนะคะ
ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามสวยแปลกตาค่ะ
ด้วยหลังคาลดหลั่นหลายชั้นซ้อนกันลงมานะคะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่แสดงพระพุทธรูปโบราณหลายองค์เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะคะ จะมีรูปปั้นหลวงปู่องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่อย่างโดดเด่น
ค่ะ ในการจัดแสดงสิ่งของที่มีอยู่นะคะ ก็จะจัดภายในตู้กระจกทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ดุลนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวของท่านค่ะ
พิพิธภัณฑ์กัมมัฏฐานอัฐิธาตุ ภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูลย์ อตุโล พระราชวุฒาจารย์ มีภาพเขียนพระบูรพาจารย์หลายท่าน ซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้ภาพฉากหลังเป็นภูเขาและป่าไม้ ซึ่งเป็นภาพคล้ายกับการเจริญวิปัสสนาภายในป่าเขาอันวิเวก ตามแบบของพระสายกรรมฐาน ผนังส่วนล่างเป็นลายช้างสามเศียรเหมือนกันทั้งหมด สีพื้นของผนังเป็นสีโทนอ่อน เมื่อเข้าไปภายในรู้สึกสงบสบาย โล่งกว้าง ค่ะสำหรับภายในตู้ด้านนี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปอยู่ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ดูลย์ยังไม่มรณภาพนะคะ และยังมีข้าวของเครื่องใช้ของท่านอยู่ค่ะ โหไม่คิดเลยนะว่าวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแบบเนี้ยจะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก
ใช่และที่มีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกเลยคือวัดแห่งนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ มีพระมหากรุณาธิคุณนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกวัดบุรพารามแห่งนี้นะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2520 ค่ะ ใช่เป็นไงล่ะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมากราบไหว้สักการะ พระ ตัดได้ไหม
จะได้ผูกพันรักกันสองคน
ยังไงนะคะก็ต้องขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาเข้าวัดทำบุญกันนะคะ กับวัดบุรพารามแห่งนี้นะคะมากราบไหว้หลวงพ่อพระชีนะคะ แล้วก็หลวงปู่ดูลย์อตุโลกันค่ะ วัดนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่
ค่ะวัดนี้วัดบูรพารามนะคะ ตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆวัดบูรพารามตั้งอยู่ตรงข้ามสำนักงานอัยการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
โทรไว้ก็โทษฉันใช่เลย
และสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนและรายการชอช้างลุยโลกนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะ ติดตามพวกเราได้ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะชอช้างลุยโลก
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up. Don't wake me. Don't wake me up. Yeah. Don't wake me up. Sexy lady.